อยากกินหมูกระทะ
พี่
อยากกินหมูกระทะ
หนูว่ามาจากไหนลูก
ใครสอนลูก
ป้าหนู
ป้าหนูสอนเหรอ
หมูกระทะเป็นไงหนูรู้อ่ะลูกหน้าตามันเป็นยังไงครับ
หน้าตามันน่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวแล้วจะกินได้เหรอครับ อ๋อ
อยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะ
พี่ที
ไม่เลย
พี่ที
เอ๊ะ
ไม่ให้จุ๊บเหรอ พี่ที
ขอพ่อจุ๊บได้ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ทำไมวันนี้ทำไมพัชเชอร์ต้องไม่ได้เนี่ย
อันนี้เป็นแมวไง
ก็พี่คือไม่ได้เลยไหม
น้องพี่ปีนไม่ได้ใช่ไหม เพราะอะไรนะลูก
ทำไมมันรีคาปีได้อ่ะ
ก็เขาเป็นแมวไง
มันรีจะระวังตกนะ
เอาฟังอีกทีได้ไหม
อยู่ดีก็ร้องว่าอยากกินหมูกระทะ
อะไรของหนูเนี่ยลูก
ใครสอนนะ
อยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะ
พระพี
อยากกินหมูกระทะ
หนูว่ามาจากไหนลูก
ใครสอนลูก
ป้าหนู
ป้าหนูสอนเหรอ
พูดเลย
ภาษา
อ้าว
ตกลงใครสอน
ใครสอน
ไฟฟ้า
พี่ฟ้าเหรอ พี่ฟ้าสอนน้องเหรอใช่ป่ะไหน
ไหนอยากกินหมูกระทะร้องยังไง
ร้องไงนะ
ไปวิ่งมาก่อน
โอ้
พี่ฟ้าสอนเหรอ
ลอง
อ๋อพี่ฟ้าร้องแล้วนะ
กินหมูกระทะ
หมูกระทะเป็นไงหนูรู้อ่ะลูก
หน้าตามันเป็นยังไงครับ
หน้าตามันน่ากลัวน่ากลัว
หรอ
น่ากลัวแล้วจะกินได้เหรอครับ อ๋อ
ไปบอกพ่อทางนู้น
อยู่ดีก็ลองอยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ
พี่ทีอยากกินอะไร
อยากกินหมูกระทะ
ตลกตรงที่อยู่ดีมันมาเกาะตรงนี้
หมูกระทะอยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะอะไรวะ
อะไรอะลูก อะไรของหนูเนี่ย
เดินป่ะ
อยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะ
เดี๋ยวบาร์บีคิวพลาซ่าก็เข้า
ไม่รู้ไม่จ๋า
พี่ที
ไม่เลย
พี่ที
เอ๊ะ
ไม่ให้จุ๊บเหรอ พี่ที
ขอพ่อจุ๊บได้ไหม
ไม่
ไม่ให้จุ๊บแล้วเหรอ
ไม่จุ๊บ
ให้พ่อจุ๊บบ้างได้ไหม
ไม่ได้ไม่จุ๊บ
แต่พ่อจุ๊บหน่อย
พี่ที
เนี่ยไม่จุ๊บ
เอ้ยจริงก็เปล่า
จริง
เออจุ๊บได้ไหม
ไม่อยาก
พี่ที พี่ที
พาไปเลย
พี่ที
พาเลย
พี่ที
พ่อนะ
พี่ที ทางนี้ หมามีอยู่นี่
เขาก็ร้องไห้เลย
หมามีอยู่นี่
วันนี้ขึ้นต้นไม้ทำไมเนี่ย
ขึ้นทำไมอ่ะ
ทำไมวันนี้ทำไมเขาชื่อต้นไม้ได้เนี่ย
มาลีเป็นแมวไง
ก็พี่ขึ้นไม่ได้เลยไหม
น้องพี่ปีนไม่ได้ใช่ไหมเพราะอะไรนะลูก
ทำไมมันรีคาปีได้อ่ะ
ก็เขาเป็นแมวไง
มันนี่ จะระวังตกนะ พี่ปีได้เขาจะไปไหนอ่ะเขาจะไป
อย่าไปตามเขาดิ
ได้
เขากลัว พี่รอดูสิรู้ว่ามาลีจะไปไหน
มันจะไปไหนนะ มันจะไปไหนอ่ะ คนนี้จะมองตกนะ
เป็นห่วงมาลีมาก
มันจะไปไหนนะ
มาลีลงแล้ว
มาลี
มานี่เดี๋ยวมาลีเขาจะได้ลงเดี๋ยวมาลีเขาตกมานี่น้องมายืนตรงนี้เดี๋ยวมาลีเขากลัวมาลีกลัวเหรอมาลีไม่กล้าลงลูก
ถ้ามารีล่วงมาแล้วทำไงอ่ะพี่ที
เดี๋ยวไปจับมาลีขึ้นเนี่ยจับเดี๋ยวจะไปตั้งสูงมาสูง
หรอ
เยอะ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 
มันกลับตัวได้ด้วยโอ้ยเก่งจริง
ต้องไปดีกว่า ตัว ป้า
เขาเดินแบบอยู่แล้วเนี่ยเขากลับตัวได้ด้วย
มาลีมาลีลงมาทางนี้สิ
เอ้ยไม่เอาไม่ไปทำอย่างนี้เดี๋ยวมารีตกลงมานะ
มานี่เดี๋ยว
นี่สูงมากเลยนะ
ได้ลงมานี่มานี่ลูกมาถีมาเดี๋ยวมาลีเขาจะได้ลง
3 เมตร4 3 เมตรกว่ามั้ง
มาลงทางไหนอ่ะวันนี้เขาไม่มีบันไดอ่ะ
เขาไม่มีบันไดเขาลงนี่หนูยืนดูสิลูกว่ามาลีเขาจะลงยังไงดูนะมาลีเขาเก่งนะเดี๋ยวดูนะ มันจะขึ้นไปทำไม เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูมาลีลงนะ
ลงได้เหรอ
เขาไม่มีบันไดอ่ะ เขาไม่มีบันได
มันจะลงได้ไหมวะพี่นุช มานี่ อ๋อนี่มันรอนี้เรา
เขารอประตูปิด มาลีจะลงได้ไหมอ่ะ
วันนี้เขาไม่มีบันไดอ่ะ
รอประตูก่อนแล้วมันจะกระโดดลงมาตรงประตูเราได้เหรอเดี๋ยวมานี่มันต้องหนีบนะ
วันนี้เขาปีนหลังคาแล้วเปล่าเนี่ย
อย่า นั่นน่ะสิ
หลังคาอยู่ตรงไหนหนูรู้หรอครับ
พี่ไม่รู้หรอกหลังคาไม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ พี่ไม่รู้จักหลังคา
น้องพี่รู้จักหลังคาไหม
ไม่รู้จักครับ
รูฟอะรูฟ
วันนี้เขาปีนมาจากไหนก็ไม่รู้ วันนี้วางตกนะ ระวังตก
มันจะตกเพราะหนูเนี่ยแหละมานี่
เอ้าทำไม มีมารีเขาไม่ออกทำไมมารีเขาตื่นอ่ะ
เขาอะไรนะ
ทำไมเขาไม่หลับอ่ะ
เขาไม่หลับ เขาไม่หลับอ่ะลูก
ยายมาลีเดี๋ยวมาลีตกใจน้องพี่พีอย่าไปใกล้ๆเขา
เอ้าทำไมเขาไปฝั่งไหนอ่ะ
เขากำลังจะลงแล้วลูกนี่ไงเขาลงแล้ว
มานี่มานี่ โอ้มาลีเอ้ย เอามาลีหนึ่งสองสาม
ไหวไหมเนี่ยมะลิ
โอ้ ไม่ได้ หรอ
ขึ้นไปทำไมเนี่ย
ลงได้อะ เอามาลีเอ้ยเอาลงไหนคะ
มาดูดีโก้
โอ้ย
เฮ้ยไหวปะเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปนั่นมานี่มางี้ ลงได้
ผมขึ้นไปยืนบนต้นไม้
เอาลงมา
ลงมาแล้วมั้ง
หนูจะไปฟังมันสิมันจะตีตรงนี้ เขาลงมาต้นไม้ไงลูก เอามันนี่ลงเร็ว
ไม่เห็นเลย
นี่ไงมันนี่ลงมาแล้ว
อ๋อเมื่อกี้เขากระโดดลงมาบนนี้ไงประตูไงเป็นเสียงประตูไงลูก
แล้วลงไปข้างล่างแล้วเหรอ นี่ไงนี่ไง
นี่ไงเขามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แนวเปียงยาง ไต่ตามขอบรั้วต่างๆ ดูมัน
ลงมาได้แล้ว
เข้าบ้านแล้ว